กองบังคับการตำรวจนครบาล แปด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บัณฑิต รักษาราชการแทน ผู้บังคับการตำรวจนครบาล แปด ได้สั่งการให้กำลังพลทุกภาคส่วน ในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบาล แปด เข้าร่วมในปฏิบัติการ เงียบซ่า สยบซิ่ง สิงห์ฝั่งธน โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดจนความปลอดภัยในชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมุ่งเน้นไปที่บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และบริเวณวงเวียนใหญ่ รวมถึงพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีการรวมกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุม และพบปะกันในยามวิกาล เป็นบ่อเกิดของอาชญากรและอาชญากรรมต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตตามปกติของพี่น้องประชาชน ได้กำหนดยุทธการขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพันตำรวจเอกสุรเวช การวัฒนาสิริกุล รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล แปด ทำหน้าที่ควบคุมการปฏิบัติ โดยได้มีการร่วมกันประชุมแผนการปฏิบัติ อบรมปล่อยแถวชี้แจงภารกิจให้กับกำลังพลที่มาร่วมปฏิบัติ รวมถึงกำลังพลจากหน่วยข้างเคียงที่ประสานขอกำลังพลมาร่วมปฏิบัติ อันได้แก่ สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง และกองบังคับการตำรวจจราจร จากนั้นได้เข้าทำการ ปิดล้อม ตรวจค้น บุคคลและยานพาหนะ บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และบริเวณท่าน้ำเทศกิจข้างเคียง ตั้งจุดตรวจยานพาหนะ เปิดสัญญาณไฟในลักษณะเฝ้าระวังเหตุตามจุดเสี่ยง จากการปฏิบัติการดังกล่าว ได้มีการตรวจยึดรถต้องสงสัย และนำตัวเยาวชนมาทำประวัติ ว่ากล่าวตักเตือน โดยให้ผู้ปกครองเซ็นรับทราบพฤติกรรม เพื่อเป็นการปรามมิให้เกิดเหตุซ้ำอีก กองบังคับการตำรวจนครบาล แปด ขอให้ความเชื่อมั่นแก่พี่น้องประชาชน ว่าเราจะรักษาความสงบเรียบร้อย รักษาความปลอดภัยในชีวิต ร่างกาย และทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ และมาตรการนี้จะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สมเจตนารมณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มุ่งหวังให้พี่น้องประชาชนมีความสุข ดำเนินชีวิตตามปกติ ปราศจากการรบกวนจากอาชญากร หรืออาชญากรรมในรูปแบบใดๆ